นี่คือเรื่องราวของตระกูลอุบุยาชิกิ ฟันเฟืองตัวสำคัญที่ขับเคลื่อนหน่วยล่าอสูร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนี้ผมจะมาในเรื่องของความเป็นมาของตระกูลอุบุยาชิกินะครับบอกก่อนเลยครับผมว่ามีสปอยของเนื้อหาหลังหมู่บ้านช่างตีดาบไปด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ระวังสปอยกันให้ดีนะจ๊ะตัวเธอซึ่งตระกูลอุบุยาชิกิถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆเลยนะครับโดยภาพรวมเนาะก็คือมีบทบาทในการที่ทำให้หน่วยล่าอสูรสามารถขับเคลื่อนไปแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถนำชัยชนะมาสู่หน่วยล่าอสูรได้ด้วยการที่ว่าเป็นผู้บริหารงานอย่างดีจนสามารถเอาชนะมุซันมาได้นั่นเองครับคือผมชอบแนวคิดของตระกูลอุบุยาชิกิมากเลยนะครับว่าเขาอ่ะไม่ได้มีฝีมือในการต่อสู้แต่ว่าเขาอ่ะมีความสามารถในการ management ได้เป็นอย่างดีเลยครับซึ่งผมเคยทำเรื่องราวของการเปรียบเทียบหน่วยล่าอสูรกับพวกอสูรไปแล้วนะครับว่าองค์กรเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงในแง่ขององค์กรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเราจะพูดถึงในแง่ของครอบครัวครับและถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่าว่าตระกูลอุบุยาชิกิจะมีเรื่องราวอะไรที่เรานำมาพูดคุยกันเจาะรายละเอียดได้บ้างนะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าตระกูลอุบุยาชิกินะครับเป็นตระกูลที่เรียกว่ามีเชื้อสายเดียวกับคิบุซึจิมุซันที่เป็นบอสใหญ่ของเรื่องนี้แหละครับต้องเท้าความกันนิดนึงเนาะตอนที่คิบุซึจิมุซันมีการถือกำเนิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็มีเรื่องราวต่างๆนานามากมายไม่ว่าเขาจะไม่หายใจแล้วอยู่ๆปุ๊บเนี่ยต้องมีการรับต้องมีการรับการรักษาจากคุณหมอคนนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดันฆ่าหมอตายแล้วทีนี้ก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างสมบูรณ์เนาะแล้วตรงนั้นเนี่ยมุซันก็เรียกว่ากลายเป็นอสูรนะครับต้องการกินเลือดเนื้อมนุษย์ไปมีจุดอ่อนคือไม่สามารถโดนแสงแดดได้ครับและทีนี้เนี่ยตัวเองที่โมโหหมอดันฆ่าหมอตายไปเนาะก็เลยไม่รู้วิธีการปรุงยาที่จะทำยังไงให้มุซันมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็สามารถโดนแดดได้นะครับก็เลยเป็นการกำเนิดอสูรที่มีชื่อว่าคิบุซึจิมุซันมาและทีนี้ตระกูลอุบุยาชิกิเนี่ยที่อยู่ในสายเลือดเดียวกับมุซันเนี่ยตามคำพูดของท่านคังอายะนะครับท่านคังอายะบอกว่าเพราะตระกูลอุบุยาชิกิเป็นตระกูลที่ให้กำเนิดอสูรขึ้นมาทำให้ตระกูลต้องต้องคำสาปนะครับซึ่งการต้องคำสาปนี้ก็ไม่รู้ว่าใครสาปเนาะแต่ว่าถ้ามองในมุมแฟนตาซีก็คือจะเป็นการลงทัณฑ์จากสวรรค์อะไรอย่างนี้ว่าตระกูลนี้ให้กำเนิดอสูรขึ้นมาฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากมายถูกไหมและทีนี้คำสาปที่ตระกูลอุบุยาชิกิโดนนั้นจะเป็นคำสาปที่ว่าลูกหลานเกิดมาจากอายุสั้นนะครับทีนี้เนี่ยวิธีแก้มันพอจะมีบ้างเนาะก็คือที่จริงแล้วเนี่ยในฐานะที่ว่าลูกชายเกิดมาลูกสาวเกิดมาแป๊บๆตายแป๊บๆตายอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่ามันคือการล่มสลายของตระกูลในเร็ววันเพราะว่าลูกสาวลูกชายไม่สามารถมีอายุยืนได้อย่างเงี้ยต้องทำยังไงดีเนาะนะครับสุดท้ายแล้วก็ค้นหาวิธีแก้กันได้ในยุคโบราณนะครับก็คือว่าต้องนำลูกหลานของนักบวชมาแต่งงานกับตระกูลอุบุยาชิกิเพื่อที่จะยืดอายุขัย ซึ่งสามารถทำได้ไหมทำได้ครับแต่อายุจะไม่เคยเกิน สามสิบ ปีเลยนั่นเองเนาะทำให้ตระกูลอุบุยาชิกิเนี่ยก็ถือว่าอายุยังสั้นอยู่นะและวิธีการที่จะล้างคำสาปนี้ขั้นเด็ดขาดได้ก็คือต้องกำจัดคิบุสุจิมุซันไปนั่นเองครับส่วนลูกสาวเนี่ยเห็นว่าถ้าเกิดว่าอยากรอดก็คือต้องรีบแต่งงานออกนอกบ้านไปก่อนนะครับไม่งั้นก็จะต้องตายด้วยคำสาปเหมือนกันเนาะแต่ว่าฝั่งลูกสาวก็คือจะไม่สามารถสืบทอดสกุลได้แล้วนั่นเองครับทีนี้ตระกูลอุบุยาชิกินะครับเนื่องจากว่าเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องล้างคำสาปให้กับตระกูลของเขานะครับเขาก็เลยจำเป็นต้องกำจัดคิบุสุจิมุซันให้ได้ซึ่งวิธีการกำจัดก็คือต้องก่อตั้งหน่วยล่าอสูรขึ้นมาครับโดยที่ว่ามุซันเนี่ยมีการเกิดในยุคของยุคเฮอันนะครับซึ่งเป็นยุคเก่าแก่เมื่อประมาณพันกว่าปีมาแล้วถูกไหมและทีนี้มันก็มีการดำเนินเรื่องราวโดยที่ว่าตระกูลอุบุยาชิกิเป็นผู้นำของพวกหน่วยล่าอสูรพวกหน่วยล่าอสูรก็ดำเนินการภายใต้ตระกูลอุบุยาชิกิมารุ่นต่อรุ่นนะครับแล้วก็มาถึงเหตุการณ์สำคัญอย่างยุคเซงโงคุอย่างเงี้ยก็ได้มีการพัฒนาของหน่วยล่าอสูรกันอย่างก้าวกระโดดนะครับก็คือว่าเดิมทีเนี่ยหน่วยพิฆาตอสูรที่มีการรับใช้ตระกูลอุบุยาชิกิมาเขาสามารถใช้ได้แค่กระบวนท่าแต่ว่าในยุคเซงโงคุมีซามูไรที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างซึกิคุนิโยริอิจิขึ้นมาเป็นผู้สอนปราณให้กับทุกคนครับทำให้การต่อสู้กับอสูรเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในขณะที่เป็นยุคทองของพวกหน่วยล่าอสูรก็ดันเป็นยุคทองของฝั่งอสูรที่กำลังจะเริ่มก่อตั้งเป็นสิบสองอสูรจันทราซะด้วยนะครับอันนั้นมองในมุมของยุคทองที่ว่ากำลังจะก่อตั้งอสูรจันทราแต่มุซันก็ดันมาเจอกับโยริอิจิเนาะแล้วก็เกือบจะกำจัดมุซันได้แล้วซึ่งถ้าถามว่าโยริอิจิกำจัดมุซันได้เนี่ยคำสาปของอุบุยาชิกิจะหายไปไหมก็แน่นอนก็ต้องหายใช่ไหมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดอันนึงของโยริอิจินะครับซึ่งโยริอิจิก็โดนสามกระทงเลยครับก็คือไม่สามารถจัดการกับมุซันได้ขั้นเด็ดขาดเนาะแล้วก็มีอสูรตนหนึ่งชื่อทามโยะมีการมาพูดคุยกับโยริอิจิแล้วโยริอิจิก็ปล่อยรอดไปแล้วก็มีเรื่องราวของการที่ว่ามิจิคัตสึที่เป็นพี่ชายของโยริอิจิกลายเป็นอสูรไปแล้วและอสูรตนนั้นเข้ามาฆ่านายท่านของอุบุยาชิกิณเวลานั้นครับซึ่งตระกูลอุบุยาชิกินะครับผมนอกจากการที่ว่าเขาจะต้องสร้างทายาทขึ้นมาเพื่อที่จะสืบทอดตระกูลเพื่อที่จะทำให้ขับเคลื่อนพวกหน่วยล่าอสูรไปอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหนึ่งมีการปั๊มลูกไว้เยอะๆครับผมเผื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้โชคดีว่าตอนนั้นที่นายท่านถูกสังหารไปแล้วทีนี้ตระกูลอุบุยาชิกิก็คือยังสามารถรอดได้นะครับก็คือสามารถหลบเลี่ยงแล้วก็ยังสามารถสืบทอดตระกูลมาจนถึงยุคปัจจุบันได้ครับซึ่งตระกูลอุบุยาชิกิดำเนินมาจนถึงยุคปัจจุบันก็แต่ก่อนปัจจุบันนิดนึงนะครับท่านอุบุยาชิกิคังายะคนปัจจุบันเนี่ยคือเป็นรุ่นที่เก้าสิบเจ็ดนะครับทีนี้เราจะไปที่รุ่นเก้าสิบหกกันนิดนึงนะครับรุ่นเก้าสิบหกเนี่ยก็คือเป็นพ่อของท่านคังายะถูกไหมพ่อของคังายะเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงในเนื้อเรื่องอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับก็คือมีการเปิดเผยว่าเขาเนี่ยเป็นคุณพ่อที่ก็ถือว่าเป็นคนคอยดูแลพวกหน่วยล่าอสูรเป็นอย่างดีนี่เองครับซึ่งการดูแลพวกหน่วยล่าอสูรเนี่ยอันนี้ผมขอแถมให้นิดนึงในประเด็นนี้นะก็คือว่าเขาก็จะต้องมีการจ่ายเงินเดือนนะครับที่เราเห็นทันจิโร่อิโนสุเกะเซนิสึหรือกระทั่งพวกเสาหลักพวกคาคุชิอะไรพวกเนี้ยพวกนี้นะครับคือมีเงินเดือนกันเป็นเรื่องเป็นราวนะจ๊ะตัวเธอเออแต่ว่าตำแหน่งมิซึโนโตะไปจนถึงแบบคิโนเอะคาโนเอะอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีระดับเงินเดือนที่มันแตกต่างกันออกไปก็แล้วแต่ว่าจะเลื่อนขั้นกันได้ขนาดไหนนะครับซึ่งเงินเดือนของตระกูลอุบุยาชิกิที่มอบให้กับพวกหน่วยล่าอสูรที่เริ่มมาเป็นมิซึโนโตะได้แล้วเนี่ยเริ่มที่ สองแสน เยนนะครับโหยุคนั้นถือว่า ราคาเอาเรื่องเหมือนกันเนาะแล้วพวกเสาหลักนี่คือสามารถเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้จะเป็นร้อยล้านจะเป็นล้านหนึ่งจะเป็นสิบล้านอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเขาบอกเลยว่าเอาเท่าที่ชอบนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นเสาหลักมันเสี่ยงตายก็จริงแต่ว่าผลตอบแทนก็ไม่เลวนะนะครับทีนี้เนี่ยตระกูลอุบุยาชิกิก็เนี่ยมีผลตอบแทนให้กับพวกหน่วยล่าอสูรด้วยประการฉะนี้แต่ทุกคนก็รู้นะครับว่าพวกหน่วยล่าอสูรเนี่ยมันเป็นตระกูลที่มีความเสี่ยงมากขนาดไหนครับแน่นอนว่าในยุคของพ่อของท่านคังอายะเนี่ยก็ไม่มีการยกเว้นนะครับพวกหน่วยล่าอสูรก็มีการตายเป็นใบไม้ร่วงนั่นเองครับแล้วคุณพ่อของท่านคังอายะนะครับเขาจะเรียกพวกหน่วยล่าอสูรของเขาว่าเด็กๆนะครับเด็กๆก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่อยู่ภายใต้การดูแลภายใต้อานัตภายใต้บังคับบัญชาเนาะแล้วเด็กๆของเขาเนี่ยต้องตายเป็นใบไม้ร่วงอย่างเงี้ยครับพ่อของท่านคังอายะก็ทนไม่ไหวนะครับก็เลยชิงฆ่าตัวตายไปก่อนตอนอายุสิบเก้านั่นเองซึ่งตอนที่พ่อของท่านคังอายะได้ชิงฆ่าตัวตายไปนั้นตอนนั้นท่านคังอายะก็เพิ่งจะสี่ขวบซะเองด้วยนะแล้วท่านคังอายะก็ต้องรับสืบทอดตระกูลต่อมาคือต้องบอกว่าตระกูลอุบุยาชิกิเนี่ยเขาจะมีวิธีการเลี้ยงลูกอย่างหนึ่งโดยที่อย่างที่ผมบอกนะเขาต้องมีการเตรียมทายาทเอาไว้เตรียมแผนสำรองเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าคนรุ่นก่อนต้องจบชีวิตลงไปด้วยเหตุที่ไม่คาดฝันอย่างพ่อของท่านคังอายะถือว่าจบชีวิตลงด้วยเหตุที่ไม่คาดฝันเหมือนกันนะครับก็คือต้องฆ่าตัวตายไปใช่ไหมและทีนี้ท่านคังอายะที่อายุสี่ขวบก็ใช้ชีวิตในการศึกษาเรื่องราวที่จะดูแลหน่วยพิฆาตอสูรกันต่อไปและเมื่อถึงจุดที่ท่านคังอายะอายุสิบสามนะครับก็ได้รับการดูตัวจากผู้หญิงท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าอามาเนะนั่นเองครับผมซึ่งอามาเนะเนี่ยอายุมากกว่าท่านคังอายะถึงสี่ปีเลยนะครับตอนนั้นท่านคังอายะอายุสิบสามแล้วก็อามาเนะอายุสิบเจ็ดครับแล้วทีนี้ท่านคังอายะเนี่ยด้วยความที่เขาก็เป็นคนจิตใจดีในสไตล์เขาเนาะเขาก็มีการคุยกับท่านอามาเนะนะครับว่าท่านเต็มใจหรือเปล่าที่จะมาเป็นภรรยาของข้าเพราะว่าข้าเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นตระกูลอุบุยาชิกิคือหนึ่งก็อายุสั้นสองก็คือว่าข้าจะทุ่มเทชีวิตถวายกายถวายใจเพื่อที่จะกำจัดคิบุสุจิมุซันให้ได้เขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนี้เป็นที่สุดเลยนะถ้าเกิดว่าท่านอามาเนะไม่พอใจหรือไม่ต้องการที่จะแต่งงานข้าจะเป็นคนปฏิเสธให้เองอ่าซึ่งอามาเนะเองก็พอรับรู้สปิริตของท่านคังอายะแทนที่แบบว่าจะไม่แต่งงานแล้วก็ได้นะอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าหลงรักท่านคังอายะแล้วก็ยอมแต่งงานด้วยกันครับเมื่อท่านคังอายะแต่งงานกับอามาเนะก็มีลูกด้วยกันห้าคนครับผมซึ่งเป็นผู้หญิงสี่แล้วก็เป็นชายหนึ่งนั่นเองนะทีนี้เราก็จะเข้าสู่ประเด็นของตระกูลอุบุยาชิกิรุ่นที่เก้าสิบเจ็ดท่านอุบุยาชิกิคังอายะอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านคังอายะเนี่ยเขาก็ดำเนินหน้าที่ในฐานะที่ว่าเป็นผู้ดูแลของหน่วยล่าอสูรหรือหน่วยพิฆาตอสูรซึ่งการดำเนินแผนงานในส่วนของการเป็นผู้นำเนี่ยเขาก็มีการจัดประชุมพวกเสาหลักขึ้นมาทุกๆหกเดือนนะครับแล้วพอมีการจัดประชุมปุ๊บก็จะมีสถานการณ์ต่างๆนานาให้มาเจอกับพวกลูกน้องเนาะแล้วพวกลูกน้องก็จะมีการรายงานว่าสถานที่ที่ตัวเองดูแลอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งการประชุมแต่ละครั้งก็เรียกว่าจะค่อนข้างมีประเด็นที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่นการประชุมที่มีการเปิดเผยครั้งแรกอย่างเงี้ยคือซาเนมิก็ไปหาเรื่องท่านคังอายะนะครับบอกว่าเนี่ยโอ้ดูสบายจังเลยนะแค่ออกคำสั่งแค่ยิ้มแป้นไปวันๆแล้วก็ใช้พวกเราเป็นหมากไปต่อสู้กับพวกอสูรอย่างนี้อ่ะแล้วทีนี้ท่านคังอายะเองก็พูดสั้นๆกลับมาใส่ซาเนมิคือซาเนมิด่าเยอะมากกว่านี้นะเออแต่ว่านี้ยกตัวอย่างคำพูดมาให้ฟังนะครับท่านคังอายะตอบซาเนมิว่าขอโทษเออเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยฉันเองก็พยายามที่จะฝึกเพลงดาบแล้วแต่ตวัดดาบไม่กี่ครั้งฉันก็เหนื่อยหอบจนไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับนั่นสื่อให้เห็นว่าท่านคังอายะแล้วจะทำเสียงเหมือนท่านคังอายะทำไม ท่านคางายะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาอะพยายามฝึกแล้วนะแต่ว่าด้วยร่างกายของตระกูลอุบุยาชิกิที่โดนคำสาปเนี่ยคือแบบว่าไม่ใช่อายุสามสิบหรืออายุยี่สิบห้าแล้วต้องตายเป๊ะตายเป๊ะเลยแต่ว่ามันเหมือนจะมีคำสาปอะไรบางอย่างกัดกินร่างกายอยู่ตลอดเวลานะครับและในบทสนทนาครั้งนั้นนะครับซาเนมิก็เลยกลายเป็นพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังตีเลยนะครับก็คือว่าเคารพท่านคางายะจากหัวใจเลยเพราะท่านคางายะแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเป็นผู้ที่สามารถจดจำเด็กๆทุกคนที่อยู่ในหน่วยล่าอสูรได้นะครับคือเขาจะมีการไปเยี่ยมหลุมศพทุกวันแล้วก็มีการจดจำชื่อแล้วก็จดจำหน้าตาของพวกหน่วยล่าอสูรได้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในลำดับไหนก็ตามครับเออคือแบบว่าพอผ่านการคัดเลือกขั้นสุดท้ายมาแล้วได้รับการบรรจุเป็นหน่วยล่าอสูรแล้วปุ๊บท่านคางายะรู้จักทุกคนและเป็นจุดที่สังเกตได้ว่าท่านคางายะจะเรียกทุกคนด้วยชื่อจริงนะครับสมมติชินาสึกาวะซาเนมิอย่างเงี้ยท่านคางายะจะเรียกซาเนมิแต่เสาหลักทุกคนก็จะเรียกว่าชินาสึกาวะใช่ไหมครับแล้วเรโงคุเคียวจูโร่ท่านคางายะก็จะเรียกเคียวจูโร่คนอื่นก็เรียกเรโงคุไปคามาโดะทันจิโร่อย่างเงี้ยท่านคางายะก็เรียกว่าทันจิโร่นะครับเออก็คือเหมือนกับว่าเขาให้ความสำคัญกับความสนิทสนมที่เขามีต่อพวกหน่วยล่าอสูรที่เป็นเด็กๆของเขานะครับอันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่น่าเคารพในฐานะผู้นำแต่ว่าเขาก็ไม่ได้วางตัวที่แบบว่าเป็นผู้นำที่ไม่น่าเคารพขนาดนั้นครับเออเรียกว่าเล่นซาเนมิช็อต feel ไปเลยนะครับผมทีนี้พอมาการประชุมหลักอย่างเงี้ยที่เขาเป็นคนอนุมัติให้ทันจิโร่สามารถพาอสูรที่เป็นน้องสาวที่มีชื่อว่าเนซึโกะมาได้อย่างเงี้ยเขาก็มีการพูดจาหว่านล้อมให้กับทุกคนนะครับแล้วทุกคนก็ยังมีข้อกังขาอยู่บ้างแต่ว่าท่านคางายะเองก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมนะครับแม้ซาเนมิจะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเนซึโกะเนี่ยเขาไม่กินมนุษย์จริงๆไม่กินเลือดมนุษย์ไม่โจมตีมนุษย์ท่านคางายะบอกกับทันจิโร่ว่าตอนนี้อาจจะยังมีคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเนซึโกะหรือทันจิโร่อยู่บ้างแต่ว่ายังไงก็ตามทันจิโร่จะต้องพิสูจน์ให้ได้จงไปกำจัดสิบสองอสูรจันทราซะนะพอบอกอย่างนี้ไปปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยเราจะได้เห็นจุดจุดหนึ่งของทันจิโร่ที่เป็นข้อสังเกตให้เรานะครับว่าท่านคางายะมีวิธีการพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คนฟังรู้สึกแบบว่าเบาหวิวเบาหวิวนะครับคือมันฟังแล้วมันสบายใจนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีการเปิดเผยว่ามันมีเบื้องหลังของเสียงท่านคางายะด้วยนะครับว่าภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า pink noise ใช่ไหมซึ่งเป็นเสียงที่มีความถี่ต่ำนะครับเรียกว่าเป็นเสียงตามธรรมชาติอ่าซึ่งอันนี้เป็นเสียงที่ผมชอบฟังใน YouTube เหมือนกันนะเสียงแบบว่าน้ำไหลเสียงแบบว่าใบไม้สีกันอะไรเงี้ยเออซึ่งเป็นเสียงที่แบบทำให้เราฟังแล้วสบายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านคางายะหนึ่งคือเขาจะสามารถคิดวิเคราะห์ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยากจะฟังอะไรโดยที่คิดแบบ win-win พูดให้ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายสองคือน้ำเสียงของท่านคางายะจะมีความพิเศษที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสามารถคล้อยตามได้โดยง่ายและรู้สึกสบายใจนะครับอันนี้ remark ไว้ให้ว่าตอนที่ท่านคางายะมีการพูดกับมุซันเนี่ยมุซันยังรู้สึกได้เลยว่าทำไมเราถึงฟังไอ้นี่พูดแล้วมันรู้สึกสบายใจแต่ไม่สบายใจวะเข้าใจไหมว่ามุซันเนี่ยเขาใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงมาตลอดเนาะแต่ว่าพอมาเจอสิ่งที่มันทำให้สงบใจได้แบบเนี้ยมุซันก็มุซันนะครับผมถึงกับอึ้งกันไปเลยทีเดียวนะซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยที่เราเห็นนั้นท่านอุบุยาชิกิคางายะเวลาที่เขามีการพูดกับเสาหลักเขาดูอ่อนโยนมากเวลาที่มีพูดคุยสื่อสารอะไรกันอย่างเงี้ยเขาจะมีความนอบน้อมถ่อมตนแต่เราจะเห็นท่านคางายะแสดงอารมณ์ที่ความสงบเยือกเย็นของท่านคางายะจะดูแบบว่ามีความน่ากลัวนิดนึงก็คืออย่างเช่น ตอนที่เขาพูดถึงคิบุซุจิมุซันอย่างเงี้ยนะครับว่าคิบุซุจิมุซันไม่ว่าจะยังไงก็ตามพวกเราจะต้องกำจัดเจ้าให้ได้นะก็จะมีการพูดถึงเวลาพูดถึงมุซันท่านคังายะก็จะใส่ท่านคังายะก็จะใช้คำพูดที่น้ำเสียงอ่ะไม่มีอารมณ์หรอกแต่ว่าด้วยบทพูดอ่ะรู้เลยว่ามีความจงแค้นจงชังและมีความมุ่งมั่นที่จะกำจัดคิบุซุจิมุซันโดยแท้จริงนะครับส่วนอีกอันนึงที่เป็นแบบว่าการแสดงอารมณ์สุดๆของท่านคังายะเนาะก็คือตอนที่ได้รับรู้เรื่องราวว่าอสูรข้างขึ้นได้ถูกกำจัดลงไปแล้วครับเพราะอสูรข้างขึ้นเนี่ยตามประวัติศาสตร์ที่ท่านคังายะรู้มาก็รู้นะครับว่าตระกูลอุบุยาชิกิก็บริหารพวกหน่วยล่าอสูรมายาวนานนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันไม่เคยมีประวัติที่ว่าอสูรข้างขึ้นถูกกำจัดได้เลยซึ่งขั้นต่ำก็ประมาณร้อยกว่าปีซึ่งถ้าฟังจากตอนประชุมของข้างขึ้นเนี่ยก็ก็หนึ่งร้อยสิบสามปีใช่ไหมครับพอท่านคังายะรู้ว่าอสูรข้างขึ้นถูกกำจัดได้แล้วอันนี้ท่านคังายะก็พูดชื่นชมแบบทั่วหน้าเลยนะครับทำได้ดีมากเทงเงนทำได้ดีมากทันจิโร่เนซึโกะอิโนสุเกะเซนิสึแต่เสียดายนิดนึงไม่ได้เอ่ยชื่อของเมียเมียท่านอุซุยมาเนาะเออนะครับก็คือเป็นการแสดงความดีใจแล้วก็บอกกับอามาเนะเลยว่านี่คือเค้าลางที่ว่าในรุ่นของเราเนี่ยคิบุซุจิมุซันจะต้องถูกกำจัดได้แน่เพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่แสดงถึงแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ที่มันจะขยายไปถึงคนคนนั้นแน่นอนแต่พอถึงจุดนี้เราจะเริ่มสังเกตได้แล้วว่าท่านคังายะเนี่ยเริ่มมีแผลกัดกินมากกว่าตอนที่เจอทันจิโร่ครั้งแรกแล้วเนาะอ่าซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกับคำสาปมันเริ่มรุนแรงแล้วแล้วก็ท่านคังายะคือแบบไอเป็นเลือดแล้วนะอ่าซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ว่าท่านคังายะต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อกำจัดคิบุซุจิมุซันเพื่อล้างคำสาปให้ได้ด้วยประการฉะนี้เนาะคราวนี้ผมจะขอพูดถึงสมาชิกในครอบครัวของตระกูลอุบุยาชิกิในรุ่นเก้าสิบเจ็ดกันบ้างเนาะว่าจะมีใครบ้างนะครับซึ่งมีลูกห้าอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับโดยที่ว่าภรรยาก็คืออุบุยาชิกิอามาเนะนั่นเองครับอามาเนะเนี่ยผมจะพูดถึงความรักที่เขามีให้กับท่านคังายะนะว่ามันแบบสุดยอดมากๆนะก็คือเขารักท่านคังายะดูแลท่านคังายะด้วยหัวใจมันก็คงมีเรื่องราวที่เราคาดเดาได้ว่าย้อนไปถึงสมัยที่แบบตระกูลอุบุยาชิกิต้องแต่งงานกับผู้หญิงจากตระกูลนักบวชอย่างเงี้ยผู้หญิงจากตระกูลนักบวชก็ต้องทุ่มเทใจถวายให้กับตระกูลอุบุยาชิกิเนาะเพื่อที่จะดูแลท่านเพราะว่าท่านก็อาจจะอายุสั้นไปซึ่งอามาเนะก็ดูแลคังายะแบบดีมากๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าในสถานการณ์ที่ท่านคังายะป่วยหนักอย่างนี้คือป่วยหนักเนี่ยเริ่มไปเยี่ยมหลุมศพของพวกเด็กๆไม่ได้แล้วใช่ไหมก็ต้องนอนพักไปอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้นะครับแล้วพอมีการประชุมเสาหลักปุ๊บอามาเนะเองก็มีการเข้ามาประชุมแทนท่านคังายะนั่นเองนะทำหน้าที่แทนสามีนะครับอย่างตอนที่กำจัดเกียกโกกับฮังเทงงูไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มีการมาพูดคุยเรื่องของการเปิดปานอย่างนี้อามาเนะเองเขาก็เหมือนกับศึกษามาบ้างเหมือนกันนะครับก็มีการพูดคุยกันว่าเอ้ยยุคที่แล้วมันเคยมีนักดาบที่สามารถใช้ปานได้ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งสามารถทำหน้าที่แทนสามีได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งความรู้ตรงเนี้ยมันก็เป็นความรู้ที่เขาก็จะต้องมีการพูดคุยกับท่านคังายะมาก่อนอยู่แล้วเนาะทีนี้มาพูดถึงลูกๆของคังายะกับอามาเนะกันบ้างนะครับลูกมีห้าคนลูกสาวมีสี่นะครับมีฮินากิมีนิจิกะมีคานาตะแล้วก็มีคุอินะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นผู้หญิงหมดเลยส่วนลูกชายก็คือจะเป็นคิริยะนะครับซึ่งคิริยะเนี่ยเขาเคยมีปรากฏตัวขึ้นมาตอนที่ทันจิโร่มีการผ่านการทดสอบครั้งสุดท้ายด้วยนะครับตอนนั้นคือเป็นผู้หญิงผมดำที่บอกได้เลยว่าไม่มีใครรู้เลยครับว่านี่คือผู้ชายนะเออก็คือเหมือนกับแต่งหญิงเป็นการแก้เคล็ดของวงตระกูลเล็กๆน้อยๆนะครับเออซึ่งมันก็คงไม่ช่วยในเรื่องของอายุขัยขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเหมือนกับทำหน้าที่ให้กลมกลืนกับพี่สาวไปประมาณนั้นเนาะทั้งสี่คนนี้ต้องรู้อยู่แล้วว่าตระกูลของเราผู้นำคนต่อไปจะต้องเป็นคิริยะเป็นแน่แท้ใช่ไหมทั้งสี่คนนี้ก็คือคอยดูแลทั้งท่านพ่อท่านแม่ แล้วก็ดูแลทั้งไอ้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับคิริยะเองก็ต้องศึกษานู่นนี่นั่นเพื่อที่จะคอยรับตำแหน่งของท่านพ่อมาเนาะทีนี้นะครับผมตระกูลอุบุยาชิกิก็มีความสั่นคลอนเกิดขึ้นตอนที่ว่าคิบุสุจิมุซันสามารถหาคฤหาสน์ของอุบุยาชิกิเจอจนได้ครับซึ่งคฤหาสน์ของอุบุยาชิกิถูกซ่อนไว้อย่างแยบยลแบบโคตรๆเลยนะครับกระทั่งโคคุชิโบยังบอกเลยว่าเขาสามารถซ่อนตัวได้อย่างแยบยลไม่มีใครหาเจอเลยนะครับแต่มุซันหาเจอด้วยฝีมือของอสูรสอดแนมตัวหนึ่งอย่างนาคิเมะนั่นเองเนาะนาคิเมะก็คือมีการสอดแนมมาให้จนได้เบาะแสแล้วก็สาวมาถึงคฤหาสน์อุบุยาชิกิโดยที่ว่ามุซันมาปรากฏตัวต่อหน้าคางายะครับซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าท่านคางายะรู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่ามุซันจะมาแล้วทีนี้มันก็เกิดการพูดคุยปะทะคารมกันเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งสถานการณ์ตัวนี้คางายะเองก็มีการพูดถึงแนวคิดของความเป็นนิรันดร์ของหน่วยล่าอสูรว่าถ้าข้าจะต้องตายไปก็มีคนมารับสืบทอดข้าหน่วยล่าอสูรตายไปก็จะมีคนมารับสืบทอดเจตนารมณ์แต่ถ้าอสูรล่ะถ้าคิบุสุจิมุซันต้องจบชีวิตลงไปแล้วแล้วก็อสูรทั้งหมดก็จะสูญสลายไปนั่นเรียกว่าความเป็นนิรันดร์ที่เจ้าใฝ่หาอย่างนั้นเหรอนะก็มีการพูดคุยกันและมุซันเองก็เกิดความรู้สึกที่ผมบอกไว้ตอนต้นเมื่อกี้แหละว่ามันเป็นความรู้สึกแปลกๆนะรู้สึกวางใจแบบไม่สบายใจเลยตอนนี้มุซันกำลังวิเคราะห์สถานการณ์ว่าเบื้องหน้าของตัวเองมีตระกูลอุบุยาชิกิที่ตัวเองแค้นนักแค้นหนาแล้วก็เป็นผู้นำของตระกูลอย่างคางายะแล้วก็มีอามาเนะอยู่ใกล้ๆถัดจากนั้นไปอีกนิดนึงในสวนของบ้านหลังนี้มีเด็กผู้หญิงสองคนละเล่นกันโดยที่แบบมันทำไมถึงไร้ซึ่งความกดดันแบบที่เราเคยเจอมาวะอะไรเงี้ยนะครับมุซันเองก็เกิดความระแวงอะไรบางอย่างขึ้นมาในจิตใจนะครับซึ่งเด็กผู้หญิงสองคนที่เล่นอยู่ในสวนตอนนั้นก็จะเป็นสองในห้าของลูกๆของอุบุยาชิกิคางายะนะครับนั่นคือฮินากิกับนิจิกะนั่นเองเนาะระหว่างที่มีการพูดคุยกันอ่ะตัดเข้าสู่ไคลแม็กซ์เลยครับผมคือบึ้มครับผมท่านคางายะกับอามาเนะแล้วก็ลูกสาวเขารับรู้แล้วว่าท่านพ่อจะสละชีวิตและจะขออยู่ใกล้ๆท่านพ่อในลักษณะนี้โดยที่ว่าไม่ต้องมีความหวาดกลัวอะไรกับคิบุสุจิมุซันเลยนะครับแล้วทีนี้คางายะก็สละชีวิตไปทำให้มุซันถึงกับอึ้งเลยว่าแววตาของคางายะตอนที่ระเบิดเนี่ยมันไม่ใช่แววตาของคนที่หวาดกลัวมันไม่ใช่แววตาของคนที่มีจิตใจอ่อนโยนแต่มันเป็นแววตาที่บ่งบอกถึงความรู้สึกบางอย่างที่ต้องการบดขยี้มุซันให้แหลกไม่มีชิ้นดีนั่นเองนะครับซึ่งระเบิดมันไม่ใช่ระเบิดธรรมดานะครับมันเป็นระเบิดที่สามารถทำลายคฤหาสน์ได้บึ้มเละเทะแล้วก็มีคล้ายๆเหมือนกับเป็นเศษหนามตะปูอะที่พุ่งเข้าไปทำลายร่างกายของคิบุสุจิมุซันได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นการเสียสละชีวิตของท่านคางายะที่มีการพูดคุยกับเกียวเมไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยครับคือท่านคางายะเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะได้รู้เลยคือเขามีลางสังหรณ์ที่ดีมากว่าอันตรายกำลังจะคืบคลานมาแต่เขาจะเผชิญหน้ากับอันตรายครั้งนี้และขอให้เกียวเมทำตามแผนการนี้นะโดยที่อันเนี้ยเราก็จะได้รู้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าตระกูลอุบุยาชิกิสิ่งที่เขายึดมั่นเลยก็คือว่าเสาหลักต่างๆนานาเนี่ยคือเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกฝนอย่างกรากรำมาเลยแล้วมีฝีมือที่แข็งแกร่งมากควรที่จะไปรับผิดชอบตามพื้นที่ต่างๆเพื่อปกป้องผู้คนปกป้องชีวิตมนุษย์นับสิบนับร้อยมากกว่าที่จะมาปกป้องตระกูลอุบุยาชิกิเพราะว่าการปกป้องแบบนี้คือการเอาประโยชน์เข้าส่วนตนนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่า อุบุยาชิกิไม่ยอมให้เสาหลักมาอารักขาแล้วก็แน่นอนว่าถ้ามีเสาหลักมาอารักขาปุ๊บเนี่ยแผนสละชีวิตครั้งนี้ของท่านคางายะก็จะเป็นโมฆะนั่นเองครับแต่ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรรอท่าเลยครับมุซันเองก็กำลังจะรีบฟื้นคืนชีพแล้วทีนี้ก็ดันโดนกับดักทามโยะพุ่งเข้ามาแล้วก็เอายายัดเข้าไปที่มุซันครับผมมุซันเองก็ให้นาคิเมะเปิดมิติของปราสาทไร้ขอบเขตเอาทุกคนร่วงลงไปในปราสาทไร้ขอบเขตณตรงนั้นเลยครับซึ่งพอทุกคนร่วงลงไปก็จะเป็นการต่อสู้ในศึกสุดท้ายนะครับอ่าลืมบอกไปเมื่อกี้นิดนึงก็คือท่านคางายะจบชีวิตลงเมื่อกี้แล้วเนาะจบชีวิตตอนอายุ ยี่สิบสาม นะครับและแน่นอนว่าท่านอามาเนะก็จบชีวิตลงที่อายุ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองครับผมและทีนี้ก็จะเหลือใครบ้างครับจะเหลือคิริยะที่เป็นลูกชายเพียงหนึ่งเดียวที่ต้องมารับหน้าที่ต่อทันทีถูกไหมแล้วก็จะมีเป็นคานาตะกับคุยนะที่เป็นพี่สาวน้องสาวเข้ามาร่วมศึกในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยที่ว่ายูชิโร่ให้ความร่วมมือกับคิริยะด้วยการให้ยันมนต์อสูรโลหิตของยูชิโร่ทำให้คิริยะสามารถเห็นปราสาทไร้ขอบเขตได้ทั้งหมดเลยนะครับและด้วยภาระหน้าที่ที่ตัวเองรับรู้และต้องเตรียมการไว้ตั้งแต่แรกเขาก็เลยสามารถที่จะบริหารแผนงานครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่าคิริยะอายุแค่แปดขวบเท่านั้นเลยนะแผนงานก็ดำเนินไปด้วยความราบรื่นในช่วงแรกนะครับแน่นอนว่าจะต้องมีผู้เสียสละบ้างก็มีหน่วยล่าอสูรที่ต้องตายไปจากภารกิจครั้งนี้นิดๆหน่อยๆนะครับเออแต่ว่าด้วยการบริหารที่ดีของท่านคิริยะส่งอีกาบอกนู่นบอกนี่ในปราสาทไร้ขอบเขตอย่างต่อเนื่องโดยการพุ่งสมาธิคือสุดยอดมากแต่มันเกิดจังหวะจังหวะหนึ่งครับผมที่กำลังบริหารอยู่ดีๆพวกอสูรข้างขึ้นถูกกำจัดไปบ้างแล้วแต่ว่ามีช่วงที่คิบุซุจิมุซันมีการฟื้นตัวขึ้นมาจากการที่โดนยาของทามโยะไปแล้วไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับตอนนั้นที่มุซันฟื้นตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกหน่วยล่าอสูรที่เป็นแบบใช้คำว่าตัวประกอบได้ไหมนะครับตัวประกอบเนี่ยก็พุ่งเข้าไปหามุซันด้วยความห้าวบอกว่าเฮ้ยมุซันอยู่ตรงหน้าแล้วพุ่งเข้าไปจัดการมันกลายเป็นว่าเด็กๆที่เข้าไปณเวลานั้นกลายเป็นอาหารของมุซันให้มุซันฟื้นคืนร่างกายได้นะครับมุซันก็จับกินจับกินจับกินร่างกายค่อยๆฟื้น เอช พี ก็ค่อยๆ recovery ขึ้นมาแล้วก็ฆ่าพวกตัวประกอบไปเยอะมากนะครับทำให้คิริยะตอนนี้เริ่มเสีย self แล้วว่าทำไมการบริหารของเรามันถึงผิดพลาดเหรอทำให้พวกเด็กๆต้องตายไปเยอะแยะมากมายเลยซึ่งคิริยะที่สติหลุดแล้วก็โดนคุอินะตบหน้าเข้าไปทีนึงครับผมแล้วพอตบหน้าเข้าไปเสร็จปุ๊บสติกลับมานายท่านตอนนี้เราต้องมุ่งเป้าไปที่การฟื้นฟูสถานการณ์เราจะต้องทำยังไงต่อแล้วคิริยะก็ได้สติกลับมาแล้วก็บริหารกันต่อไปครับเอาเป็นว่าตัดไปตอนจบนะครับก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถเอาชนะคิบุซุจิมุซันได้นะครับในศึกครั้งนี้เกิดความสูญเสียมากมายเหล่าเด็กๆของหน่วยล่าอสูรต้องจบชีวิตลงไปนับไม่ถ้วนและเสาหลักที่เหลือรอดเพียงสองคนก็คือจะเป็นชินาสึกาวะซาเนมิแล้วก็โทมิโอกะกิยูเท่านั้นนะครับซึ่งสองคนนี้ที่เหลือรอดก็มีการมาทำความเคารพกับคิริยะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วคิริยะก็บอกว่าในเมื่อคิบุซุจิมุซันได้จบชีวิตลงไปแล้วหน้าที่ของพวกหน่วยพิฆาตอสูรก็ต้องจบลงไปด้วยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของหน่วยล่าอสูรก็จะจบลงไปด้วยและตรงนี้คิริยะเขาก็ขอยุบหน่วยล่าอสูรอย่างเป็นทางการแล้วก็ขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมืออย่างดีเสมอมาก็มีการก้มหน้าขอบคุณกิยูแล้วก็ขอบคุณซาเนมินะเวลานั้นเลยเนาะซึ่งกิยูกับซาเนมิก็บอกนะครับว่านี่มันคือภาระหน้าที่ที่มันเกินกว่าที่เด็กแปดขวบจะมารับได้แต่ว่าท่านคิริยะสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างสง่างามเป็นอย่างมากเลยบรรพบุรุษของท่านจะต้องภูมิใจในตัวท่านเป็นแน่แท้ อ่าแล้วทีนี้ก็จบเรื่องราวต่างๆนานาไปนะครับซึ่งพอหมดคำสาปของตระกูลอุบุยาชิกิไปแล้วปุ๊บคิริยะเองก็ไม่ต้องตายตอนอายุสามสิบแล้วนะครับไม่ใช่แค่ไม่ตายตอนอายุสามสิบคืออายุยืนยาวเป็นร้อยปีเลยครับอันนี้ผมดูในเว็บของญี่ปุ่นเขาคำนวณมาอย่างดีเลยนะครับเขาบอกว่าตอนที่ทันจิโร่มีการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยมันอยู่ยุคไทโชครับผมมันตีประมาณว่าเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครับผมซึ่งปีช่วง หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆเนาะทีนี้นะครับบวกกับอายุของคิริยะณเวลานั้นคิริยะอายุแปดปีใช่ไหมครับหมายความว่าตีให้กลมๆเลยปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ใช่ไหมแล้วตอนนี้เป็นยุคไหนครับตอนนี้เป็นยุคเรวะแล้วปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคิริยะเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ปานชนี้เขาจะมีอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบสองปีครับผมโอ้แม่เจ้าเพราะว่าในเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรตอนจบไปแล้วเนาะมันดึงเรื่องราวมายังยุคปัจจุบันแล้วครับมันก็จะดูมีความเจริญกว่ายุคไทโชที่มีการล่าอสูรกันช่วงเวลานั้นเนาะเออแล้วก็ท่านคิริยะที่อายุแก่ไปแล้วก็มีมิตรภาพที่ดีกับอสูรหนึ่งตนที่เหลือรอดมาจนถึงยุคนี้นะครับนั่นก็คือยูชิโร่นั่นเองครับแต่แน่นอนว่าด้วยความเป็นอสูรของยูชิโร่ยูชิโร่ก็จะมีชีวิตที่มันยืนยาวไปกว่าเนาะแต่ว่าท่านคิริยะนี่ก็บอกเลยว่าชีวิตเขาคนเดียวเนี่ยใช้ได้มากกว่าพวกบรรพบุรุษสามรุ่นที่ผ่านมาอีกนะครับผมเอออายุร้อยกว่าคิดดูทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความเป็นมาของตระกูลอุบุยาชิกิที่ผมได้หยิบยกมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับก็พยายามหยิบยกประเด็นที่มันใช้คำว่าสำคัญสำคัญแล้วนะแต่ก็อาจจะมีประเด็นบางประเด็นที่เรียกว่าสามารถมาพูดคุยเสริมกันได้นะครับถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ท่านผู้ชมก็สามารถมาแก้ไขข้อมูลมาเพิ่มเติมข้อมูลกันได้เลยเพื่อให้ตระกูลอุบุยาชิกิในคลิปนี้มีความสมบูรณ์มากที่สุดนั่นเองครับขอบคุณมากเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ